พี่ชนิดสวัสดีค่ะพี่ชนิดนี่วันนี้นะคะมาเยี่ยมร้านเวนิสวานิชพี่ชนิดขา
สวัสดีครับ ครับผม
ร้านนี้มันมีได้มีโอกาสย้ายหรือว่าเปิดตรงนี้มานานหรือยังคะ
อยู่ตรงนี้ประมาณสองปี เพราะเราย้ายมาจากที่เดิม
ค่ะ
ซึ่งอยู่ตรงท่ามหาราชครับผม
พี่ชนิดขาสมมติว่าถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาแล้วมีเมนูแนะนำอะไรอยากจะให้อร่อยช่องห้า Special ได้มีโอกาสชิมบ้าง
จะมีเป็นแกงเขียวหวานปูนิ่ม แล้วก็จะมีข้าวผัดเวนิส
ข้าวผัดเวนิสคือเป็นตามชื่อร้าน
ครับก็จะเป็น ใช่เป็นสูตรของที่ร้าน แล้วก็จะมีเป็นน้ำพริกอ่อง
น้ำพริกอ่องเฮ้ยแล้วเขาเป็นคนเหนือ
สำหรับคนไทย แล้วก็จะมีเป็นเยื่อไผ่ไส้กุ้งครับ จะเป็นเสิร์ฟในกระทะร้อนผมแล้วก็เมนูสุดท้ายนี่จะเป็นปูนิ่มผัดผงกะหรี่
ความพิเศษของปูนิ่มผัดผงกะหรี่คืออะไรคะพี่ชนิด
ก็จะเพิ่มความหอมด้วยซอสปรุงรสและซีอิ๊วขาวเห็ดหอม
อื
ครับผมครับผม
มวันนี้ปายจะได้ทานทั้งห้าเมนูที่พี่ชนิดบอกไหมคะเนี่ย
ได้ทานครับผมจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ยเอาเป็นว่าพี่ชนิดจัดไว้ให้แล้วเราต้องขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่ชนิดมากค่ะ
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดี
อาหารพร้อมแล้วค่ะเหลืออีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นเมนูกระทะร้อนค่ะพร้อมแล้วนี่ เป็นโอ้โหโอ้โห ร้อน ขอบคุณค่ะ โอ้โห หอมมากเยื่อไผ่นะคะเขาจะพันกับกุ้งซึ่งเขาปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้วต้องชิมแล้วล่ะ หอมมาก เติมเต็มวันหยุดนะคะแต่เลิกนี้ได้เป็นอย่างดี ตัวกุ้งเนี่ยจะมีความนุ่มในเนื้อ ในขณะที่ตัวเยื่อไผ่จะมีความกรุบกรอบเคี้ยวร่วมกันกลิ่นน้ำมันงาลอยขึ้นมาอันนี้นะคะเป็นข้าวผัดที่ชื่อเดียวกับร้านนั่นคือข้าวผัดเวนิสนั่นเองค่ะนี่ใส่ทั้งกุนเชียงและใส่ทั้งซีฟู้ดนั่นก็คือปลาหมึกนั่นเองค่ะมีกุ้งด้วย ขอชิมก่อนแบบที่ยังไม่บีบมะนาว ข้าวผัดเวนิสชื่อก็แปลกรสชาติก็ไม่เคยกินมาก่อนเขาใช้เป็นน้ำพริกเผารสจะออกหวานติดหวานปลายลิ้นแต่ว่านิดเดียวเท่านั้นตัวเครื่องเนี่ยเขาผัดข้าวผัดได้แบบว่าแห้งแห้งเลยแล้วก็ไม่มีน้ำมันแบบออกมาเลยคือเลิศมาก จานต่อมาอยากจะบอกว่าข้าเจ้าเป็นคนเหนือนะเจ้ามันมีน้ำพริกหนึ่งอย่างนะคะที่เป็น signature ของคนเหนือน้ำพริกอ่องกับน้ำพริกหนุ่มที่นี่ค่ะเขารู้ใจเราไข่อ่ะไอ้ดูสิ ยางมะตูมอ่ะ เมนูนี้น้ำพริกอ่อง ขอชิมกับผักก่อนนะจ๊ะ ลำขนาดเจ้าบ่ไหวจะทานสเลดหากินที่อื่นมาได้มาที่นี่เลยเวนิสวานิชอยากจะบอกนะว่าไข่คือดีขนาดน้ำพริกคือเลิศน้ำพริกอ่องยังตราตรึงอยู่ในปากเราแต่อีกหนึ่งเมนูนะคะที่เป็นไฮไลท์ที่มาเวนิสวานิชต้องสั่งนั่นก็คือเส้นแดนปูนิ่มผัดผงกะหรี่มีกลิ่นจริงๆด้วยซอสปรุงรสกับซีอิ๊วที่เขาใส่ลงไปหอมขึ้นมาเลยอ่ะวิธีการทำก็คือเขาไปทอดใช่ไหมคะกลิ่นของตัวปูเนี่ยมันหอมขึ้นมาเลยเราชอบผงกะหรี่ร้านนี้ที่เขาผัดแบบไม่หวานทั้งไข่ทั้งปูจานสุดท้ายที่เรียกได้ว่าไม่เคยเห็นที่ไหนแกงเขียวหวานปูนิ่มปกติเรากินแกงเขียวหวานก็จะเป็นลูกชิ้นปลากายเป็นไก่เป็นทุกอย่างสิ่งแต่ไม่เคยเห็นเลยที่เป็นปูนิ่มชิมนะอร่อยอ่ะแกงเขียวหวานที่นี่ข้นสุดๆดูแล้วรสชาติปรุงแกงออกมาได้อร่อยเลิศตรงที่ไม่หวานจะบอกว่าทานที่เวนิสวานิชเนี่ยนะคะนอกจากอาหารอร่อยทุกเมนูที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศริมน้ำสวยงามลมพัดเย็นสบายตลอดเวลาร้านเวนิสวานิชนะคะนี่อยู่ที่นี่เลยค่ะถนนพระอาทิตย์เลยใกล้ๆนิดเดียวเนี่ยอีกหนึ่งร้อยเมตรคือท่าพระอาทิตย์แล้วสามารถเดินทางมาได้หลายทางมากๆขึ้นเบอร์ไว้โทรมาสอบถามทางนะจ๊ะเฮ้ยอิ่มอร่อยจริงๆกับเวนิสวานิชค่ะอร่อยแบบนี้นะคะรายการของเรามีผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์มอบให้เลยทำให้อาหารอร่อยและหอมแบบนี้ค่ะผู้ชมค่ะเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะหมดเวลาของอร่อยช่องห้า Special แล้วสำหรับวันหยุดนักขัตฤกษ์วันจักรีนี้นะคะหวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะต้องเต็มอิ่มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นที่เที่ยวช็อปชิมชิลรับประกันว่าคุณผู้ชมนะคะถึงแม้อากาศจะร้อนในเดือนเมษาแต่สนุกสนานแน่นอนรวมถึงอากาศดีบรรยากาศดีแน่นอนค่ะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะคะลืมร้อนไปได้เลยวันนี้หมดเวลาของเราลงแล้วนะคะเจอกันใหม่นะคะวันหยุดนักขัตฤกษ์หน้าอร่อยช่องห้า Special ก็จะทำหน้าที่ในการพาคุณผู้ชมไปเที่ยวรวมถึงไปชิมอาหารอร่อยๆแต่อยากรู้ว่าที่ไหนต้องเจอกันในครั้งหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งไปรอด้วยโอ้โหวิ่งไกลแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งไป